สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจันทกาเจหีเลขที่สิบเอ็ดค่ะ
ดิฉันนางสาวศรียากรเลขที่สิบสามค่ะ
และดิฉันนางสาวธัญพรรังสีเลขที่สิบห้าค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเราจะมาสัมภาษณ์บุคคลใกล้ชิดเกี่ยวกับปัญหาของอาชีพที่ทำพร้อมวิธีแก้ไขปัญหา และอาชีพที่กลุ่มพวกเราสนใจคือ เกษตรกร ไปดูกันเลย
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะก็อยู่กับบุคคลที่เราจะสัมภาษณ์แล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ขอสัมภาษณ์ได้ไหมคะ
ได้ครับ
ช่วยแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ครับกับผมดาบตำรวจณรงค์เรืองฤทธิ์นะครับ ปัจจุบันก็รับราชการอาชีพตำรวจนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ทำอาชีพเกษตรควบคู่ไปด้วยนะครับ คืออ่ามาปลูกพืชโกโก้นะครับ ซึ่งเป็นพืชเศรษฐกิจนะครับ ที่เห็นอยู่ด้านหลังนะครับผมครับ
แล้ววันนี้นะคะเราจะมาถามถึงปัญหาและวิธีการแก้ไขปัญหาในการปลูกต้นโกโก้ค่ะ ไม่ทราบว่าปัญหาในการปลูกต้นโกโก้มีอะไรบ้างคะ
ครับ สำหรับโดยภาพรวมแล้วสำหรับพืชโกโก้ที่เห็นอยู่นะครับนะที่เห็นทั้งหมดเนี่ยนะครับ ก็ปัญหาหลักๆแบ่งเป็นสองอย่างด้วยกันครับ คือหนึ่งด้านการตลาด สองเกี่ยวกับ ผลผลิตของเราครับ ซึ่ง บางครั้งเนี่ยสำหรับผลผลิตนะครับ บางครั้งเนี่ยอาจจะมี เป็นโรคอาจจะเป็นโรคเกี่ยวกับโรคเชื้อรา โดยเฉพาะมีการมีเพลี้ยอะไรประมาณนี้ครับจะไม่ เข้ามาดูด เมล็ดดูด น้ำหวานของพืชโกโก้นะครับทำให้พืชโกโก้เนี่ยได้รับความเสียหาย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ถือว่า แทบจะไม่มีปัญหาเท่าไหร่ครับสำหรับพืชโกโก้เนี่ยเพราะมันเป็นพืชที่ทนแล้งด้วยนะอีกอย่างเปลือกก็หนา ทีนี้มันก็เป็นธรรมดาครับที่มีศัตรูพืชมาทำการทำลายนะแต่ก็ไม่ถึงกับ รุนแรงเท่าไหร่ตรงนี้ ส่วนการตลาดนะครับตอนนี้ก็อาจจะเห็นได้ว่า ตลาดเนี่ยยังยังไม่กว้างเหมือนกับพืชอื่นๆนะครับ ซึ่งโกโก้เนี่ยมันจะเป็นขายเฉพาะกลุ่มอยู่นะครับ ซึ่งที่ผมขายอยู่เนี่ยปลูกและขายนะครับ ก็ปลูกในนามบริษัท ซึ่งเราทำสัญญากับบริษัทเขามีการประกันราคาในการรับซื้อครับตรงนี้นะครับเป็นกิโลละสิบสี่บาทตรงนี้ครับ คือผลสดเลยครับผลสดกิโลละสิบสี่บาทตรงนี้ก็ ก็ถือว่าก็ตลาดก็ก็ไปได้นะครับ ส่วนปัญหาอีกปัญหาหนึ่ง คือถ้าเราจะนำมาผลิตเป็นช็อกโกแลตเองเนี่ยนะตรงนี้ มันค่อนข้างยากหนึ่งยากยากนิดหนึ่งเพราะว่าเพราะว่าเครื่องมือหรือว่าเครื่องจักรกลที่นำมาผลิตเป็น ตำช็อกโกแลตเนี่ยมันราคาสูงนิดหนึ่งอันนี้เกษตรเกษตรกรเราอาจจะ ไม่มีทุนตรงนี้นะครับ ก็ ต้องทำ เก็บผลผลิตส่งบริษัทขายผลผลสุกครับ
แล้วสำหรับวิธีการแก้ไขปัญหาล่ะคะ
ครับในการแก้ไขปัญหาตรงนี้นะครับเกี่ยวกับด้านศัตรูพืชตรงนี้ที่เข้ามาทำลายตรงนี้เราก็ไปขอความรู้จากเกษตรนะครับหรือว่าตัวแทนของบริษัทเพื่อนำมาปรับปรุงในการแก้ไขปัญหาตรงนี้สำหรับ เกี่ยวกับใบหรือว่าลูกหรือดอกอะไรก็แล้วแต่ตรงนี้ครับเราก็ทางบริษัทเขาให้ความรู้เรามาตรงนี้นะครับ
และตอนนี้นะคะเราก็จบไปแล้วค่ะสำหรับการสัมภาษณ์เกษตรกรที่ปลูกพืชโกโก้นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ